โลกรู้จักและนับถือภิกษุณีชองกวันในฐานะเชฟนักปรัชญา ฉันจึงได้ไปหว่านเมล็ดพืชในแปลงตัวเอง ได้สูดลมหายใจเข้าออกร่วมกันกับมัน เฝ้ามองพวกมันเจริญเติบโต ฉันต้องศึกษาจากกระบวนการเติบโตของมัน จนรู้ว่าตอนไหนที่เรากิน แล้วจะได้รสชาติที่ดีที่สุด และเมื่อนำเอาวัตถุดิบต่างๆมาทำอาหาร เราจะต้องปอกยังไง ล้างยังไง ต้มแบบไหน ย่างแบบไหน ทอดยังไง หั่นออกมาแบบไหน หรือจะต้องปรุงเครื่องปรุงยังไง เพื่อดึงเอารสชาติที่ดีที่สุดออกมาให้ได้ นานแค่ไหนแล้วที่เราติดในรสปรุงแต่งอันจัดจ้าน จนหลงลืมรสอาหารที่แท้จริงจากธรรมชาติไป เราต้องดึงเอาตัวตนการมีอยู่ของวัตถุดิบในอาหารออกมาให้ได้มากที่สุด แล้วนำมาผสมผสานเข้ากับการมีอยู่ของเราให้กลายเป็นหนึ่งเดียว จากนั้นเราก็จะเกิดความหยั่งรู้ได้ จากการที่อาหารและเรากลายเป็นหนึ่งเดียวกัน สำหรับพุทธศาสนานิกายเซน ทุกช่วงขณะคือเวลาแห่งการฝึกปฏิบัติ ไม่เว้นแม้แต่เวลาทำอาหาร เวลาแห่งสติ ขณะที่ฉันบำเพ็ญตน ฉันก็มักจะคิดถึงแต่การที่พลังแห่งจิตกับการเคลื่อนไหวของร่างกายได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ค้นหาตัวเองว่าฉันเป็นใคร ในขณะที่ฉันกำลังนอน สวดมนต์ นั่งวิปัสสนา หรือในขณะที่ฉันกำลังหายใจเข้าออก ร่วมกับวัตถุดิบในแปลง ได้แบ่งปันสิ่งเหล่านั้นร่วมกับสายลม แสงแดด ตามธรรมชาติ ฉันจะปล่อยวางทุกสิ่งให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เป็นเท่านั้น จิตใจของฉันจึงสงบมากๆ แล้วก็จะไม่คิดอะไรทั้งนั้น ฉันก็จะอยู่กับสิ่งที่ฉันเป็นก็เท่านั้นค่ะความสงบและความเป็นอิสระเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นได้เอง ทำขึ้นมาได้เอง เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่ง ดังนั้น จิตใจของเราก็จะผ่อนคลาย เป็นอิสระตั้งแต่ที่เราบวช เอ่อ รู้สึกสงบ ไม่ว่าเราจะสวดมนต์ นั่งวิปัสสนา เพาะปลูกในสวน รักษาศีล หรือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม จิตใจของเราก็จะรู้สึกเป็นอิสระ ตอนนี้ก็เช่นกัน ใจของฉันที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ก็จะรู้สึกเป็นอิสระสำหรับพระและภิกษุณี หนทางปฏิบัติอันลึกซึ้งซ่อนแฝงอยู่ในความเรียบง่ายของอาหารตำรับวัด และหลายครั้งอาหารตำรับวัดก็อาจเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการสื่อสารพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสู่ผู้คนภายนอกวัดมีฮวังซาก็ไม่ต่างจากวัดอื่นๆ กิจกรรมปฏิบัติธรรมสำหรับคนทั่วไปที่เข้ามาเยี่ยมเยือน ล้วนใกล้ชิดเกี่ยวข้องกับอาหารตำรับวัด ตั้งแต่การปลูก การปรุง และการกิน
ทีนี้ในการฝึกสมาธิ แบบเซนนั้น เราถือว่า เอ่อ การที่เราได้ทำอาหารแบบนี้ มันกลายเป็นวัฒนธรรมที่สอนให้เรา รู้จักการพึ่งพาตัวเอง ดังนั้นเนี่ยนะครับ การได้ใช้ใจ ในการปลูกผัก ก็ถือว่าเป็นการฝึกปฏิบัติภายในวัด ที่เรียกได้ว่าเป็นการฝึกปฏิบัติร่วมกันเพื่อให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจขึ้นนั่นเอง
เป้าหมายของการลองเข้ามาใช้ชีวิตในรั้ววัด ก็คือการฝึกจิต ผ่อนคลายใจ ให้เกิดความสุขและความสงบ
요 정도 됐을 때 장아찌를 해야지 조금만 넘어지면 안 돼. 아니 아니 좀 더 커지면 이파리가
แต่ละปีก็มาไม่กี่ครั้ง แต่มาครั้งหนึ่งก็จะอยู่ประมาณสองสัปดาห์ ทำแบบนี้มากว่าสิบปีแล้ว
안 그러면 이
ผมไม่แยกการทำงานกับการปฏิบัติธรรมออกจากกัน ไม่ว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรก็ตาม ผมจะฝึกสมาธิให้มีสติตลอดเวลา
모델들을 이렇게 꾸며서 만드는 거야. 금방 돌아서는 다시 배우고.
ก็ได้มีโอกาสสนทนากับพระ ได้ฟังเรื่องราวต่างๆ มากมายจากท่านด้วย
뭐가 맞는 것 같아?
맞는 걸 찾고 있어요.
<laughs> 맞는 거?
ก็คุยเรื่องสาขาวิชาเอกที่ฉันเรียน ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยชอบเอกนี้แล้ว ก็เลยพักการเรียนไว้ก่อนค่ะ ช่วงที่พักการเรียนก็ได้เดินทางไปนู่นมานี่ แล้วก็ลองไปทำงานในต่างประเทศด้วย พอกลับมาเกาหลีใต้ ก็เลยมาคิดดูว่าเราจะทำอะไรต่อไป
โลกที่เราอาศัยอยู่กันทุกวันนี้เรามีอิสระพ้นจากความยากจนใช่ไหม แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังหนีไม่พ้นความวิตกกังวลไม่สบายใจเดือดร้อนใจ
ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี ช่วงมัธยมสี่ เป็นช่วงที่ชีวิตไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอะไร และมีความคิดว่าต้องทำอย่างไร ถึงจะมีชีวิตที่เป็นอิสระ เริ่มจากการที่ อยากออกไปเป็นอิสระจากบ้านเล็กๆ ออกจากความคาดหวังของพ่อแม่ ที่คาดหวังว่าเมื่อเราโตขึ้น จะต้องเข้ามหาวิทยาลัย จากนั้นต้องทำงาน ต้องแต่งงาน มีชีวิตคู่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เริ่มเข้ามากดดันเรา และคิดว่าเราไม่มีวิธีที่จะทำให้ชีวิตเป็น อิสระได้มากกว่านี้เลยอย่างนั้นเหรอ
นั่นคือคำถามชีวิตของคนเกาหลีใต้ หลังจากที่ประเทศของพวกเขาพลิกฟื้นจากกองเถ้าถ่านหลังสงคราม สู่การเป็นผู้นำทางอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจได้อย่างน่าทึ่ง พร้อมกับวิถีของผู้คนที่ถูกบีบให้ต้องเร่งรีบ แข่งขัน แบกรับแรงกดดันจากความคาดหวังของสังคม เมื่อคนเหล่านี้หันมายึดเอาศาสนาพุทธเป็นที่พึ่ง อาหารตำรับวัดจะช่วยคนธรรมดาอย่างพวกเขาให้เข้าถึงรสแห่งธรรมอย่างไร